วัคซีนแอสตร้าเซนเนก้าหนึ่งในวัคซีนโควิดที่จะใช้ในการปูพรมฉีดทั่วประเทศ ผลิตโดยบริษัท siam bioscience ประเทศไทย ผลิตด้วยกระบวนการไวรัสเวกเตอร์ ใช้ไวรัสเชื้อเป็นเลียนแบบการติดเชื้อ แต่ไม่แบ่งตัว และเกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายมนุษย์ เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ล็อตแรกจำนวน 1.8 ล้านโดส ดำเนินการฉีดแก่ประชาชนแล้ว เพียงเข็มแรกสร้างภูมิคุ้มกันได้สูงถึง 80-90% ส่วนอาการข้างเคียง วัยหนุ่มสาวจะมีอาการข้างเคียงมากกว่าผู้สูงอายุ อาการทั่วไปที่พบ 70-80% มีไข้ต่ำ ครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดเจ็บบริเวณที่ฉีด ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ แต่ไม่อันตราย ร่างกายสามารถฟื้นตัวได้ภายใน 1-2 วัน แต่ให้สังเกตอาการอันตรายดังนี้ หายใจไม่สะดวก ใจสั่น แน่นหน้าอก ปากบวม หน้าบวม มีผื่นคันขึ้นทั่วร่างกาย มีไข้สูง หนาวสั่น หน้ามืด ตาพร่า คลื่นไส้อาเจียนรุนแรง ให้รีบไปพบแพทย์ เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลดีๆแบบนี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามช่องสปริงเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เรามีมาฝากกันทุกวัน